อย่างนั้นพี่น้องได้นะครับผม อันนี้พื้นที่ไม่มีนะครับ ข้างหน้าโยกได้แค่นี้นะครับเทรลเลอร์นะครับผม นะครับ เราต้องถอยหลังเข้าโกดังนี้นะครับเนี่ยนะครับชนกลวยเสียสี่พันนะไม่ได้นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ หัวรถมันเบาพี่น้องเนี่ยเวลามันดันมันมันนี่นะครับดึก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 ครับ แต่รถเขามุมไม่อับเหมือนของผมนะของผมมุมอับนะครับ เห็นปะนะครับมันอาจสิมืดๆจังหน่อยพี่น้องนะครับผม อ่านะครับโอ้แน่นอนนะครับ โยกใหม่ทีนึงนะครับผมผมก็โยกเหมือนกันนะครับ เรื่องโยกรถไม่ใช่ความเสียหายนะครับผมเราเอาที่เราไม่เสียเงินดีกว่านะครับผม นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องทีเดียวนะถอยรถนะครับผมนะครับ เอาเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ไม่เฉี่ยวไม่ชนเป็นใช้ได้นะครับผมนะครับ มันไม่มีใครโบกท้ายเหมือนรถทัวร์นะครับผมนะครับเราต้องเข้าใจนะครับผมนะครับ ไปขับไปลูกพี่ อย่ายาวคนเยอะครับผม แท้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  ไอโชเฟอร์ไอโชเฟอร์คอยเสียกว่าสั่นเพิ่นว่าเด้ภาษาเล่าหน้าตาดีเด้นะครับผมโอ้ยเจ้าชู้เจ้าชู้ พม่านะครับผมพม่าเรียกว่าอ่าเจ้าชู้ เจ้าชู้คือหน้าตาดีนะนะครับผมโอเคครับผม แจ๋วครับ ลงมาแล้วลงมาแล้วเบิ้งหมดนะโอ้เป็นแต่เมียหลายได้ครับเนี่ย หลักๆเลยคือต้องลองล้อนะครับผมของของในโรงงานนะครับ แจ๋วครับผม เบิ้งเพิ่นถอยแล้วมาเบิ้งของผมเหมือนพี่น้องนะครับผมนะครับองศากล้องมันบ่ได้ทนเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ ผมสิร้อย ถอยเขาคือเพิ่นนี่แหละพี่น้องนะครับผมแต่ว่ากล้องมันตั้งได้อย่างสิ้นนะครับ นะครับเมื่อกี้ถ่ายเพิ่นแล้วบัดนี้มาเบิ่งของเจ้าของครับบัดนี้นะครับผม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อกำลังตั้งลำนะครับ พื้นที่มันบ่มีอันนี้ได้อพี่น้องนะครับผมนะครับพื้นที่มันมีจำกัดราคาเพื่อสิเอาตู้อ่าฉีเล็กไปบ้างพุ่นอีกนะครับเห็นบ่นะครับ มันต้องเวลาขับรถต้องเบียดซ้ายหลายๆนะครับเบียดซ้ายมาแล้วก็หัก หักขวาไปนะครับเพื่อให้หางมันตรงให้มันบิดบ่หลายนะพี่น้องนะครับเพราะว่าบิดหลายยางระเบิดได้คือกันนะครับผมเห็นบ่นะครับ เนี่ย แล้วก็ฝั่งซ้ายมือมันสิเป็นตู้เหล็กนะครับเห็นบ่เนี่ยนี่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 นะครับแล้วก็เป็นสุดปูนนะครับนี่แหละมันมันมันให้โตบ่ได้พี่น้องมันก็สิยากจักหน่อยนึงนะครับ นะครับในช่วงถอยหลังเข้าก็สิโยกเข้าไปบังครับเนี่ย เห็นบ่ นะครับ ถือกลวยบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ถือกลวยนี่คือเสีย สี่พัน นะครับ เพราะว่าเคยมีคนไปเหยียบกลวยเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นตั้งกฎมาแล้วคือบ่ต้องรอเชียร์นะครับจ่ายอยู่หม่องหันเลยคือว่าถ้าเหยียบกลวยก็ต้องจ่าย สี่พัน ทันทีนะครับผมนะครับ โดนกลวยไม่ได้นะครับผมนะครับ อันตรายอยู่พี่น้องนะครับผม เบิ่งเอาโลดครับ มันบ่มีหม่องให้โตนะครับแล้วก็หม่องหม่องมันยืดบ่ได้นะครับยืดรถให้มันตรงบ่ได้ตั้งลำบ่ได้มันก็ถอยหลังยากนะครับ เนี่ยผมก็สิคอย ถอยรถนี่บ่จำเป็นว่าต้องถอยเทื่อเดียวได้พี่น้องเห็นบ่นะครับผม คอยเบี่ยงเข้าไปนะครับ แต่ว่ากล้องมันตั้งอยู่หัวรถบ่ได้นะครับขอบกระจกผมตั้งบ่ได้นะครับผมก็เลยตั้งใส่อ่าข้างในรถให้เบิ่งนะพี่น้องเห็นบ่นะครับผม นะครับถอยรถไม่ต้องรีบนะครับผมนะครับ รีบมาถ้าพลาดมาแล้วไม่มีใครจ่ายให้นะครับผมใจเย็นๆนะครับ ช้าแต่ชัวร์ครับผมเห็นว่าพี่น้องนะครับผมเนี่ยเข้าแล้วครับผม นี่ละคือโกดังปราบเซียนนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ